สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับดิฉันที่มาตัวที่เป็นตัวแทนจากกลุ่ม Eliminate Pollution จากวิทยาลัยการแพทย์บูรณาการสาขาบูรณาการสุขภาพและความงามค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะในประเทศไทยอะค่ะกำลังเผชิญหน้ากับปัญหาของมลภาวะฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เกินค่ามาตรฐานเป็นอย่างมาก ซึ่งฝุ่นนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ส่งผลให้สุขภาพของเราแย่ลง อาจจะก่อให้เกิดโรคต่างๆ เช่น โรคความดันโลหิต โรคหลอดเลือด โรคมะเร็งปอด และก็โรคหัวใจเป็นต้นค่ะ กลุ่มของพวกเราที่เห็นความสำคัญของปัญหานี้นะคะ จึงได้คิดค้นอุปกรณ์กรองฝุ่น Eliminate Pollution ขึ้นมา เพื่อให้เป็นหนึ่งในทางเลือกในการแก้ไขปัญหา ค่าฝุ่นที่เกินค่าจำกัดภายในบ้านค่ะ เนื่องจากว่าพวกเรานั้นไม่สามารถลดอัตราการเกิดฝุ่นภายในนอกบ้านได้ แต่ถ้าหากเราสามารถทำให้ค่าฝุ่นภายในบ้านนั้น มีค่าตรงตามกับมาตรฐานที่กำหนดแล้ว ก็จะเป็นหนึ่งในทางเลือกที่จะทำให้สุขภาพของเรานั้นดีขึ้นค่ะ หลักการทำงานของเครื่องนี้นะคะ ก็ง่าย ๆเลยค่ะ เครื่องนี้ค่ะ สามารถวัดค่าฝุ่นอัตโนมัติได้ค่ะ เมื่อค่าฝุ่นนั้นเกินค่ามาตรฐานที่กำหนดแล้ว ก็จะมีการส่งการแจ้งเตือนผ่านมาทางไลน์ของเรา เพื่อให้เรานั้นเปิดการทำงานผ่านทางแอปพลิเคชัน Bluetooth Terminal และหลังจากนั้นเมื่อค่าฝุ่นลดลงแล้วนะคะ ภายในบ้านนี้ ก็จะมีการส่งการแจ้งเตือนทางไลน์อีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้เรานั้นกดปิดกดปุ่มปิดการทำงานผ่านทางแอปพลิเคชันค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะสามารถอาศัยอยู่ในบ้านได้ โดยที่ไม่ต้องกังวลกับปัญหาของสุขภาพเรื่องด้านฝุ่นแล้วค่ะ และจากหลักการทำงานที่เราพูดถึงมาข้างต้นนะคะ เราจะสามารถนำไปพัฒนาเป็นธุรกิจได้ค่ะ ซึ่งก็คือเราจะพัฒนาเป็นเครื่องดูดฝุ่นอัจฉริยะ ที่สามารถทำความสะอาดและกรองฝุ่นไปได้ภายในตัวเดียวกันค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ เราเพราะว่าไอ้เครื่องนี้ค่ะ เครื่องกรองอากาศเพียงอย่างเดียวนะคะ ไม่สามารถที่จะกำจัดฝุ่นละอองที่มีอยู่ภายในบ้านได้ทั้งหมด เราควรมีการทำความสะอาดควบคู่ไปด้วย เราจึงคิดว่าถ้าหากเราไปต่อยอดเป็นธุรกิจแล้วเป็นเครื่องดูดฝุ่นอัจฉริยะ มันก็จะเป็นการเพิ่มโอกาสการทางธุรกิจให้เติบโตไปได้ในอีกทางหนึ่ง Eliminate Pollution ขจัดมลพิษยืดชีวิตให้ผู้คน ขอบคุณค่ะ